สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มารีวิวพรีวิวเกี่ยวกับ อาหารในประเภทหนึ่งก็เมื่อคราวที่แล้วก็ไปรส ซอสเกาหลีนะครับ ตอนนี้ก็เป็น <laughs> รสลาบนะครับ ก็คือ ซันสแน็คครับดัง นะรสลาบ ก็ราคา 10 บาทเหมือนเดิมครับ ประมาณ 30 กรัมนะครับ สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาด ก็เวลาว่างๆครับ ให้เด็กหรือว่าเราอยู่บนท้องถนนครับ ไม่มีอะไรกินก็ มันก็สบายดีนะครับการนี้ก็จะมี วิตามิน B นะครับ ก็ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ แล้วก็ใส่เกลือไอโอดีนเล็กน้อย ลองดูนะมันจะแซ่บขนาดไหนนะครับ น่าจะอร่อยเหมือนกับกินยำหรือเปล่า ลาบไก่หรือเปล่า ก็มี QR code ด้วยนะก็สามารถจะหาข้อมูลได้นะครับ แล้วก็ฮาลาลด้วยก็สามารถที่จะ โทรโดยตรงได้ศูนย์ call center นะครับ ถ้ามีปัญหาคนที่แพ้อะไรทุกอย่าง นะครับ ลักษณะของมันก็เป็นลักษณะนี้ครับ ส่วนผสม มองเห็นกันเอ่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันไหนเราอยากกินส้มตำครับรสลาบหรือว่าลาบเนี่ยเราไม่มีก็ลองชิมดูกับไอ้นี้ครับ เขาดีไซน์มาใหม่นะครับโดยการกิน ทานตะวันรสลาบนะครับ ลาบไก่ ลอง sample ดูนะครับ ว่าเหมือนกันหรือจริง คงจะปรุงแต่งนะปรุงแต่งให้เหมือนรสของจริง ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ลองยังโอเคนะครับ ก็เหมือนเราไม่กินเนื้อเรากินพวกผักหรือว่ากินถั่ว แต่มีความรส เปรี้ยว เหมือนกับ ลาบเกาหลีนะฮะไอ้ลาบไก่เรากินอยู่ ก็อะไรอีกประเภทนึงครับก็คือคงจะใช้แบบ สารปรุงแต่งหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ว่าจะมีหรือเปล่าแต่คงดูอ่านดูกันนะ เม็ดดีมีประโยชน์ทุกเม็ดเลยนะครับ <laughs> ก็อย่าลืมครับ มีประโยชน์กับร่างกายเหมือนกันครับมีวิตามินบีมี ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับไม่มีพวกน้ำ ไขมันแล้วก็ใช้เกลือเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็วันนี้ก็ขอ พิมพ์ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามผลงาน อย่าลืมกด และกดถูกใจด้วยนะครับ หรือว่า Subscribe ด้วยนะครับที่ YouTube ขอบคุณมากครับ